ครับ พบกับผมป๋ามนคนเล่าเรื่อง มีเรื่องราวดีๆพร้อมแง่คิดมาฝากกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิงตาบอด นะครับ มีหญิงสาวตาบอดอยู่คนหนึ่ง เขาเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีพ่อเขาพาไป ไปโรงเรียนไป ร้านค้า ไปนู่นไปนี่ ขึ้นรถสองแถว ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง พ่อเขาก็บอกว่าเดี๋ยว หนูเนี่ยต้อง ไปนู่นไปไหนมาไหนด้วยตัวเองแล้วนะต่อไปนี้เนี่ย หญิงสาวตาบอดก็รู้สึกเสียใจน้อยใจเอ๊ะ ทำไมพ่อก็จะทิ้งเราแล้วใช่ไหมเนี่ย จะไม่ดูแลเราแล้ว แต่ก็ด้วยความอดทน แล้วก็ความพยายามก็ไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองนะครับไป ร้านสะดวกซื้อไปซื้อของซื้ออะไรได้ด้วยตัวเอง ขึ้นรถได้ตัวเอง ไปกินข้าวตามร้านอาหารอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเอง <coughs> ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง สาวตาบอดคนนี้ก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ร้านข้าว แถวๆนั้นนั่นแหละ นั่งกินข้าวเสร็จปั๊บ เจ้าของร้านก็รู้จักกัน แต่ว่าไม่สนิทหรอก นะก็แบบเห็นนั่นแหละแต่แต่ไม่สนิท ก็เข้ามาคุยกับหญิงตาบอดแล้วก็บอกว่าเนี่ยหนูเนี่ยนะหนูเนี่ยเป็นเด็กที่โชคดีมากเลยรู้ป่ะ หญิงคนนั้นก็ตอบว่าเอ้ยจะโชคดีได้ไงเนี่ย หนูน่ะไปไหนมาไหนคนเดียวพ่อเขาไม่ได้ดูแลหนูเลย เนี่ยหนูทำทุกอย่างด้วยตัวเองหนูถูกทอดทิ้งก็เล่าไปบรรยายความในใจไปนะครับ เสร็จแล้วเจ้าของร้าน ข้าวก็บอกว่า หนูรู้ไหม เวลาหนูไปไหนมาไหนเนี่ยจะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ก็ตามหนูไปตลอดเลยนะ ไม่ว่าหนูจะขึ้นรถ หนูจะเดินไปร้านขายของชำร้านสะดวกซื้อ อะไรเนี่ยก็ก็จะตามหนูไปอยู่ตลอดเวลานะครับ เนี่ยตอนที่หนูนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยเขาก็นั่งอยู่ข้างหลังน่ะ อยู่โต๊ะข้างหลังหนูนั่นแหละ <coughs> พูดแค่นั้นเอง หญิงสาวตาบอดคนนั้นก็ลุก ขึ้นมาแล้วก็ ไปโต๊ะข้างหลังนะก็ไปกอด พ่อเขาแล้วก็ร้องไห้นะครับ นะเรื่องนี้ก็มี คติเตือนใจสอนให้รู้ว่าบางทีเนี่ย บางอย่างก็ไม่สามารถอธิบายได้ทุกอย่าง ก็ต้องสอนด้วยการกระทำ นะครับ เพราะว่าพ่อเนี่ยเขาก็รู้ดีว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาเขาไม่สามารถที่จะอยู่ดูแลลูกไปได้ตลอดทั้งชีวิตหรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องฝึก ให้ลูกเขาได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ว่าอาจจะมีวันใดวันหนึ่งที่ พ่อเขาต้องจากไป นะครับ นะ คือเวลาเราหิวเนี่ยถ้ามีคนเอาข้าวปลาอาหารมาให้เรามันก็ดีนะ มันก็สะดวกสบายดี แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเขามาสอนเราหุงหาอาหาร แล้วก็ หาปลาหา อาหารกินเองได้ว่างั้นเถอะนะครับมันจะดีกว่าใช่ไหม นะครับ อันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับหญิงตาบอดนั้นก็ได้คิดแล้วอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองที่พ่อเขา ให้เรา ทำเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะฝึก ให้เราได้ช่วยเหลือตัวเอง นะครับ โอเค บางทีสิ่งที่เราคิดไปเองเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ นะมันมีอะไรซับซ้อนมากกว่านั้นมากกว่าที่เรามองเห็นนะครับโอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ